รถผิวส้ม ต้องดูค่ะ เอาใหม่ สวัสดีค่ะ แก้มนะคะ วันนี้แก้มจะมาตอบเหตุผลที่ลูกค้าหลายท่านสงสัยนะคะ รถป้ายแดงทำไมต้องขัด รถป้ายแดงไม่ขัดก่อนเคลือบแก้วได้ไหม วันนี้ออโต้พลัสมีคำตอบ ไปชมกันเลยค่ะ ชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ รถที่ออกจากศูนย์ส่วนใหญ่ มักจะมีสภาพผิวที่ไม่สมบูรณ์ทุกคัน สาเหตุที่หนึ่งคือผิวส้ม ผิวส้มเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม ใช้หุ่นยนต์ในการผลิต พอพ่นสีแห้งแล้วก็จะมาประกอบส่งให้โชว์รูม ผิวส้มจึงทำให้รถไม่เรียบเป็นคลื่นๆ ทำให้รถไม่เงาค่ะ สาเหตุที่สอง เกิดจากการขนส่งและการเก็บรถของโชว์รูมก่อนส่งมอบ อาจจะมีการล้างเคลือบสี หากทำโดยไม่ได้มาตรฐาน ก็อาจจะเกิดริ้วรอยได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นก่อนเคลือบแก้ว เราควรขัดปรับสภาพผิวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนกันเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการขัดนะคะ เดี๋ยวแก้มจะแนะนำอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก่อนนะคะ ก็จะมีเครื่องขัด ดี เอ ห้า นิ้วนะคะ เครื่อง ดี เอ ก็จะมี หก เบอร์นะคะ ค่ะ แล้วก็มีฟองน้ำขัดหยาบสีส้มค่ะ ขัดละเอียดสีเหลืองค่ะ ชักเงานะคะ เป็นสี สีดำก็ได้ สีฟ้าก็ได้ แต่ของเราใช้สีฟ้านะคะ น้ำยาก็มี สาม ตัวเช่นกันค่ะ ก็จะมีขัดหยาบขัดละเอียดชักเงานะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมก็จะมีเทปนะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมประมาณนี้นะคะค่ะ จริงๆอ่ะรถยนต์เนี่ย ทุกยี่ห้อก็เขาทำมาดีอยู่แล้วแหละแต่มันจะมีผิวส้มเป็นคลื่นนะคะที่เราจะขัดเนี่ย เราจะทำให้มัน เรียบขึ้นเป็นมิติมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองขัดหยาบนะคะให้ให้ผู้ชมได้ได้ได้ดูกันเลยนะคะ อันนี้เราเป็นน้ำยาขัดหยาบนะคะไม่จำเป็นต้องเหมือนของออโต้พัทนะคะ พื้นที่ประมาณหัวไหล่เรา ก็ประมาณสัก สามเม็ดข้าวโพดแล้วกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเกลี่ยน้ำยาด้วยเบอร์หนึ่งก่อนนะคะเครื่อง ดี เอ เราจะมีทั้งหมดหกเบอร์นะคะ เกลี่ยน้ำยาให้ทั่วนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะปรับระดับขึ้นเรื่อยๆค่ะ การเดินเครื่องก็เดินจากบนลงล่างนะคะ เราจะขัดจนกว่าน้ำยามันจะเป็นผงหยาบนะคะ มันจะออกมาเป็นฝุ่นๆแล้วกันค่ะ เครื่องก็สำคัญนะคะ ฟองน้ำขัดก็สำคัญน้ำยาก็สำคัญนะคะแล้วก็เทคนิคการขัดก็สำคัญเช่นกันค่ะ ค่ะเรามาถึงขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการขัดน้ำยาละเอียดค่ะเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นฟองน้ำนะคะสีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นน้ำยาละเอียดค่ะ เราจะใส่สัก จุดเล็กลงมาหน่อยนึงนะคะ ประมาณนี้ก็พอนะคะสำหรับพื้นที่แค่นี้ค่ะทำเหมือนเดิมค่ะ เริ่มจากเบอร์เบาก่อนนะคะ เกลี่ยน้ำยาให้ทั่วพื้นที่ที่เราจะขัดค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปรับเบอร์นะคะ แล้วก็เดินเครื่องจากบนลงล่างค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการชักเงานะคะ อันนี้เพิ่มเติมนะคะ เอ่อ คุณผู้ชมก็ลองดูจากหน้างานนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีความรู้สึกว่ารถเรามันยังไม่มีมิติมากขึ้นนะคะ ให้เราชักเงาเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ช่างทำให้ดูนะคะ ชักเงาเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ประมาณนี้ก็พอค่ะ ขั้นตอนการชักเงานี่ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะคะ ในการเคลือบแก้วรถยนต์ค่ะ รถจะเงาไม่เงาเราก็จะดูจากขั้นตอนนี้ด้วยนะคะ อย่างนี้เราก็จะเห็นความแตกต่างได้เลยว่ามันจะมีมิติมากขึ้นกว่าตรงที่เรายังไม่ได้ขัด ค่ะ เหตุผลที่เราต้องขัดรถก่อนเคลือบแก้วนะคะ จะเป็นป้ายแดงหรือเป็นป้ายขาวใช้มานาน สอง ปี สาม ปี สี่ ปีขึ้นไป ก็ต้องขัดสีนะคะ เพื่อลดคลื่นนะคะ แล้วก็คลิปสำคัญที่เราทำวันนี้ก็คือจะเกี่ยวกับรถป้ายแดงทำไมต้องขัดสีก่อนเคลือบแก้วใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการการทำงานของโรงงานเขาก็มีมาตรฐานของเขานะคะ ซึ่งก็ดีอยู่แล้ว แต่มันก็จะมีคลื่นส้มนะคะ แต่สิ่งที่เรามาทำในวันนี้เนี่ยก็คือลด ลดคลื่นเนี่ยเพื่อให้รถเราอะเงาขึ้นนะคะ จริงๆโรงงานก็ทำได้ แต่เขา ไม่มีเวลาทำเนื่องจากมันใช้เวลาประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงขึ้นค่ะ คุณผู้ชมก็มีทางเลือกที่จะทำให้รถเงาขึ้นด้วยการขัดสีอย่างที่เราได้เสนอไปนะคะ ค่ะ แล้วก็น่าจะเป็น เหตุผล พอสำหรับลูกค้าที่กำลังหาข้อมูล เรื่องเคลือบแก้วนะคะ ว่าทำไมรถเรายังป้ายแดงอยู่ ทำไมถึงต้องมีการขัด แล้วขัดเนี่ยสีจะบางไหม จะ เป็นอะไรมากไหมอย่างนี้นะคะ แทบจะไม่สะกิดเลยนะคะ ก็คือลดคลื่นเพื่อเพิ่มมิติให้รถเราเงาก่อนเคลือบแก้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหลักๆที่ออโต้พัทได้ทำคลิปวันนี้นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้แก้มต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชมแล้วยังไม่จุใจ ออโต้พัทยินดีให้คำปรึกษาค่ะ และถ้าหากสนใจจองคิวเคลือบแก้วหรือบริการทำความสะอาดรถยนต์ ติดต่อได้ด้านล่างนี้นะคะ และอย่าลืมกด Subscribe ช่องของ ออโต้พัท ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆจาก ออโต้พัท ค่ะ วันนี้ ออโต้พัท ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ